ยุคปัจจุบันคนรุ่นใหม่ล้วนมีความคิดความสามารถและมีความเป็นตัวของตัวเองกันมากขึ้น ดังนั้นเพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้เยาวชนได้พัฒนาทักษะทางความคิดการทำงานร่วมกัน และเพื่อเสริมสร้างแนวทางอาชีพให้แก่ตนเองได้ จึงเกิดเป็นโครงการ Creative Thinking Contest เพื่อเปิดเวทีให้วัยรุ่นได้แสดงพลังสมองประลองไอเดียให้สุดๆ ในแบบของตัวเอง โดยชมรมพัฒนานักศึกษาเป็นผู้ประกอบการ หน่วยงานภายใต้สำนักงานอุทยานวิทยาศาสตร์ ซึ่งได้จัดมาอย่างต่อเนื่องถึง 2 ปี โดยในครั้งที่ผ่านมาเราได้ดึงเอาการลดโลกร้อน โดยการนำเอากระดาษที่ใช้แล้วมาเป็นหัวข้อในการแข่งขัน ในชื่อว่า Rethink Reuse Recycle ซึ่งร่วมมือกับ SCG Paper ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าขอนแก่น และผลิตภัณฑ์แบรนด์ จากผู้เข้าร่วมส่งผลงาน 236 ชิ้น ได้มีผู้ผ่านการคัดเลือกรอบแรกรวมทั้งสิ้น 25 ทีม ทั้งระดับมัธยมศึกษา และระดับอุดมศึกษา การแข่งขันรอบแรกเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นของผู้เข้าร่วมการแข่งขันที่ผ่านเข้ารอบ และคณะกรรมการที่ช่วยกันคัดกรองผลงาน ที่สามารถสร้างจากกระดาษได้จริง และสามารถวางขายในตลาดได้จริง จนในที่สุดเราได้ผู้ผ่านเข้ารอบ 10 ทีมสุดท้ายจากทั้งสองประเภท ซึ่งทั้ง 10 ทีมจะได้รับการอบรมกระตุกต่อมตีสเพื่อเสริมสร้างทักษะด้านการออกแบบผลิตภัณฑ์ด้วยกระดาษ และการขึ้นโครงสิ่งประดิษฐ์จากกระดาษ โดยได้รับเกียรติจากอาจารย์เจษฎาสายสุข จากมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษเป็นวิทยากรในกิจกรรมครั้งนี้ พร้อมทั้งเงินสนับสนุนเพื่อสร้างผลิตภัณฑ์ต้นแบบจำนวน 3,000 บาทค่ะ ในวันประกวดทั้งงานถูกเนรมิตขึ้นมาด้วยกระดาษ โดยทีมอาจารย์และนักศึกษาจากคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ และกิจกรรมต่างๆ อาทิ การบริจาคหนังสือเพื่อน้อง แฟชั่นโชว์ชุดกระดาษ และขยะรีไซเคิล รวมไปถึงผลงานสิ่งประดิษฐ์จากคณะ และวิทยาลัยต่างๆ รวมทั้งกิจกรรมจากน้องๆ โรงเรียนอนุบาลสาธิต สร้างความสนุกสนานเป็นอย่างมากค่ะ และในการประกวดน้องๆทั้ง 10 ทีมต่างก็งัดเอากลยุทธ์ต่างๆในการพิชิตใจกรรมการออกมาอย่างเต็มที่ จากผลการตัดสินของกรรมการทั้ง 5 ท่าน ทีมที่ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับมัธยมได้แก่ ทีม Redesign Team จากวิทยาลัยอาชีวศึกษา101รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ ทีมขอขวดจากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่น รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ได้แก่ ทีมเก้าอี้พื้นที่เพื่อพ่อจากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่น ทีมที่ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับอุดมศึกษาได้แก่ ทีม My World จากคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
กระดาษประเภทอื่นซึ่งพื้นเป็นกระดาษเดียวกัน
ต้องมีลอนลอนลอน
ก็มีรอยรอน
ลอนเพราะว่าลอนคือจุดเด่นของมันคือแสงที่ออกมา
คราวนี้เมื่อกี้ในรูปเนี้ยผมเห็น
รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ ทีม CPB จากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี
มีความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมสองก็คือปลอดภัยในผู้ใช้เลยครับ คือเวลานั่งที่มีสี เพราะว่ากระดาษที่ผสมกับกระดาษก็คือ สีติดกับกระดาษไม่คงทนนะฮะก็คืออาจจะติดกางเกงเราได้
และรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ได้แก่ทีม Green Tea จากคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น
สตูลนะครับ ชื่อกลุ่มของเราคือ Green Tea นะครับ หรือเรียกเป็นภาษาไทยว่าสามพลังเขียวครับ อันนี้เพิ่งตั้งครับสามพลังเขียวเนี่ย
จากผลสำเร็จของการประกวดความคิดสร้างสรรค์ Creative Thinking Contest ในครั้งนี้ นอกจากจะเป็นการนำกระดาษใช้แล้วมาทำให้เกิดประโยชน์ สร้างมูลค่าเพิ่ม ยังเป็นการฝึกทักษะกระบวนการคิด ความสามัคคี และกล้าแสดงออกในทางสร้างสรรค์ของเยาวชน นับเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จของชมรมพัฒนานักศึกษา เป็นผู้ประกอบการ และสำนักงานอุทยานวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ในการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพของนักศึกษา ให้เป็นเยาวชนที่กล้าคิด และกล้าแสดงออกในสิ่งที่สร้างสรรค์ ซึ่งจะนำไปสู่การเกิดผู้ประกอบการรุ่นใหม่ ที่มีคุณภาพแก่ประเทศไทยในอนาคตต่อไป และพบกันใหม่กับการประกวดความคิดสร้างสรรค์กับ Creative Thinking Contest 2011 ค่ะ